โอเคครับ สวัสดีนะนะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม สั่งคันเบ็ดมาใหม่เป็นคัน Assassin นะครับ Assassin หกสิบแปด ลายมันจะคล้ายๆไอ้ Megabass Megabass ไอ้แมงทับอะครับ ก็เลยชอบก็เลยสั่งมานะครับ ไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงไม่ได้แกะเลยนะครับ มาลองแกะดูกันหน่อย รีวิวกันหน่อย โอ้โหตั้งตารอมาหลายวัน ถอยคันเบ็ดใหม่อีกแล้ว เราถอยคันเบ็ดใหม่เราก็ต้อง เราก็ต้อง ปล่อยคันเบ็ดเก่านะครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอยู่แล้วครับไอ Assassin หกแปดเนี่ยมัน มันแน่นอนอยู่แล้วครับ แกะอย่างนี้เลยแล้วกัน นะเขาค่อนข้างแพ็คมาดีนะ มีออกไหม ออกแล้วละ โอเคมาแล้วครับ โหกล่องขนาดกล่องก็สวยแล้วครับผมชอบกล่องมากเลยครับ กล่องใหม่กริบ ใหม่กริบเลยกล่อง โห แต่ว่าซองซองไม่ใช่ Assassin หรอ ซองเป็นภาษาจีนอะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว หรือหรือเป็นคัน Assassin ที่ผลิตที่จีนหรือยังไง ของซองเขาเปิดมีซิปเปิดซิปเปิดได้แค่นี้นะครับ มาโหย อย่างสวยเลยครับนะนะ โอ้โห เนี่ยครับกล้องก็ดื้อดึงจริงๆสวยมาก โอเคเนี่ยเวทครับ ลายสวยมากเลยนะครับ โห สวยจริงๆ ไม่มีตำหนิเลย ดูครับ สวยจริงๆ โอ้โห สมสมกับการรอคอยนะครับ ตอนนี้ ไม่มีตำหนิเลย ถ้าใครสนใจคันเก่านะครับ เดี๋ยวผมปล่อยต่อนะครับ รอดูในกลุ่มได้เลย ผมปล่อยต่อนะครับ คัน Assassin เหมือนกัน Assassin เนี่ยใช้ดีอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องพูดเยอะครับ ของดีอยู่แล้ว Assassin เนี่ยครับ ไม่มีตำหนิเลยสวยมาก ร้อน ลองประกอบดูครับ เอากล้องลงมาหน่อยดีกว่า โอเค เดี๋ยวลองประกอบคันดูครับ โอ้สวยจัดเลยอะ แสดงว่าเขาซื้อมานี่เขาไม่ไม่ได้ใช้หรือเปล่า เจ้าของเก่า คันสี่ท่อนนะครับ ลืมพูดไป คันเป็นคันสี่ท่อนนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยจัด สุดแขนแล้ว สวยมากเลย ถูกใจสุดๆ เนี่ยครับ สวยมากเลย โอ้ ฝนตกแล้ว ก็จะไปเทสซะหน่อย ครับ เอาละครับ โห สวยมาก ผมชอบสุดๆเลยกล่อง กล่องดูแข็งแรงมากเลยครับผม แข็งแรงดี แต่ซองอันนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับ คันสี่ท่อนนะครับ โอ้โห ถูกใจมากเลยสวยมาก แต่ไว้มีโอกาสก็เอาไปลองดูครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ ไม่ได้ว่างก็ตกปลาเลย ล่าสุดไปตกมา กี่วันสองอาทิตย์ที่แล้วมั้งครับ ไม่ค่อยมีเวลาตกเลยนะครับ ฝนก็ตกบ่อยมาก ฝนตกบ่อยมาก โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสเอาไป test feeling ยังไง เดี๋ยวผมก็มาบอกคลิปหน้าคลิปต่อๆไปอีกทีนะครับ แล้วก็คันเก่า คันเก่าเดี๋ยวผมปล่อยนะครับ คันเก่าเดี๋ยวไว้ว่างๆก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปลงในกลุ่มนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ถึงพันด้วยนะครับ ตอนนี้จะถึงพันแล้วผมดีใจมากเลยครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามด้วยครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปครับ สวัสดีครับวันนี้น้ำค่อนข้างลงเยอะเลยนะครับ จะมา test คันเฉยๆ พอดีอุ้ยมีปลาขึ้น มีปลาขึ้น ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยครับ นี่อยากย่ำขี้เลนไปเลยครับ โอ้โหเอากัด ไล่นะครับ ไล่มาเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่จะพยายามยืนห่างๆน้ำไว้ครับ ไม่อยากให้ปลาเขาตื่นเงียบไปละเฮ้ยแต่ตีดีเลยอะตีดีเลย เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ ตัวสองนิ้วครับ <laughs> ตามมากัดยันนี่เลย ปลาช่อนเหรอ ลูกปลาช่อนเหรอเมื่อกี้ ในกล้องเห็นไหม น่าจะไม่เห็น น่าจะลูกปลาช่อน โอเค โอ้ยส่งเหยื่อดีอยู่ เจอก็ดี โอ้มันมันไม่ต้องย้ายสรรพคุณอยู่แล้วอ่ะ Assassin หกแปด มันรู้ๆกันอยู่อ่ะ